ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบูธ Despack นะคะ สตาร์ทอัพที่เริ่มต้นธุรกิจจากบริษัท SCGP ค่ะณตอนนี้เขาได้ spin off ธุรกิจออกไปแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นขวัญใจผู้ประกอบการด้านร้านอาหารค่ะ ข้างในจะมีไฮไลท์อะไรบ้าง เดี๋ยวตามปุ๋ยเข้าไปดูกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไฮไลท์ในบูธนี้มีอะไรบ้างคะตั้ม
ครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าในบูธ Despack วันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้มีเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าเราเป็น Packaging Solution สำหรับธุรกิจร้านอาหาร ร้านกาแฟคาเฟ่โรงแรมโรงพยาบาล ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการ Packaging ที่มีแบรนด์นะครับสร้างแบรนด์ได้ง่าย ในจำนวนที่ไม่เยอะนะครับ ก็จะมาหาที่ Despack ได้เลย
โอเค
นะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเราที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
อ่าและนี่คือไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มที่เป็นกล่องเบเกอรี่นะครับ เราก็ทำกล่องเบเกอรี่รูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของ Phoenix Lava ใส่ซาลาเปาก็เป็นของฝากข้างในก็จะเป็นซาลาเปาใส่แต่ละลูกนะฮะ
อืมแบบนี้
ก็นี่เป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ Phoenix Lava เราทำทิชชู่พิมพ์ให้ด้วย
โอ้
นะครับ ก็อยากมาอยากได้อะไรมาที่ Despack เราก็เซิร์ฟได้หมดเลยนะครับ
ทั้งกล่องทั้งทิชชู่เนาะ
ใช่อันนี้อันนี้แก้ว
มีอะไรอีกไหม
Phoenix Lava
โอ
นะครับ
้
ไปถึงตัวนี้เป็นเกาะเป็นซอง Easy Steam ของ เอส จี Packaging ที่สามารถใส่เอาซาลาเปาเข้าไมโครเวฟแล้วไม่ต้องฉีกซอง แล้วก็เกิดการ steam ข้างในทำให้ซาลาเปานิ่มใช่ไหมครับเออนะฮะอันนี้ก็เป็นพวกพวกกล่องเบเกอรี่เราทำให้กับเอ่อ Sizzler นะครับ
อือหือ
อันนี้เป็นกล่อง steak box นะครับ เป็นคอนเซปต์คือ build your own steak นะครับทำให้เอ่อหน้าตาจะดูแบบเท็กซัสดูเม็กซิกันหน่อยๆนะครับ ก็จะทำให้แบรนด์เขาดูมีระดับมากขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นลองใส่อาหารจริงให้ดูนะครับเอออันนี้เป็นกล่องเป็นเซตข้าวต้มอ่าเวลาเราทานข้าวต้มใช่ไหมต้องมีมีกับข้าวข้าวต้มหลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็ดีไซน์เป็นกล่อง ห้า ช่อง
อืม
อันนี้ทำเป็น custom mold
อืม
ปกติ
คืออะไรคะ custom mold
ปกติทราบไหมครับว่าสมมติถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้กล่องพลาสติกหรือถาดพลาสติกเนี่ยรูปแบบใหม่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยปกติต้องทำประมาณกี่ชิ้น
อืม
คุณปุ๋ยลองเดาได้ไหม
น่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนไหม
ใช่ไหมปกติต้องทำเป็นแสนชิ้น แต่ว่าที่ Despack เนี่ยเราสามารถทำ custom mold ก็คือทำโมใหม่ของลูกค้าได้เลยนะครับทำเป็นหน้าเสือทำเป็นรูปแบบของร้าน อันนี้เริ่มต้นแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นเอง
อ่าห้าพันชิ้นเท่านั้นค่ะ
เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงได้ นะครับโอเค
โอเคคุณก็จะมีโมดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ เราขยับมาฝั่งนี้หนึ่ง
ด้านนี้เลยค่ะ
ฝั่งนี้เป็นเป็นคาเฟ่ solution กลุ่มร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์แก้วแบบนี้ เดี๋ยวนี้เวลาเราไปคาเฟ่นะฮะโดยเฉพาะสาวๆ
อืม
เราก็จะถ่ายรูปเซลฟี่กับแก้วกาแฟกับแบรนด์
อากับแบรนด์ใช่ไหม
แล้วก็โพสต์ลง ไอ จี ลง TikTok ก็เป็นช่องทางทำให้ร้านของของลูกค้าเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นในโลกออนไลน์ได้ เพราะฉะนั้นผมว่าการพิมพ์แก้วเนี่ยจำนวนขั้นต่ำแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นเอง ผมยกตัวอย่างกาแฟร้านหนึ่งโดยเฉลี่ยขายได้วันละร้อยแก้ว
อืม อือฮึ
หนึ่งพัน แก้วเนี่ยแค่ สิบ วันขายหมดแล้วนะ
อา
ไม่ต้องสต็อกของเยอะอีกต่อไป ร้านกาแฟเป็น kiosk เล็กๆ ก็สามารถทำแก้วที่มีแบรนด์ของตัวเองอย่างนี้ได้นะครับอันนี้คือแก้วพลาสติก
เพราะฉะนั้นนะคะแบบนี้นะ เริ่มต้น หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
หนึ่งพันชิ้น อันนี้เป็นแก้ว double wall นะครับนะฮะอันนี้อันนี้จะพิมพ์ลงเป็นแบบรอบแก้วอย่างนี้ได้เลย ก็ทำได้เหมือนกัน ก็ทำให้แบรนด์เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ
อืม มีวัสดุที่หลากหลายนะคะ ทั้งพลาสติกเอยนะคะ กระดาษนะคะ double wall ก็มีนะคะ
ใช่ double wall ก็จะเป็นกันร้อน
อากันร้อน
อ่าเวลาจับแก้วกาแฟก็จะไม่ร้อน
ก็จะไม่ร้อน
อ่านอกจาก packaging แล้วนะครับ เรามี Product ใหม่ก็คือเป็นน้ำดื่มบรรจุขวดพิมพ์แบรนด์
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เราสามารถพิมพ์แบรนด์ของตัวเองได้เลยบนขวดน้ำคิดว่าแบบนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ขั้นต่ำ
ถ้าทั่วไปก็น่าจะเป็นหมื่นอะ อะ
อันนี้เริ่มต้น อันนี้ดูปากผมดีๆนะครับ อันนี้เริ่มต้นแค่หกร้อยขวดเท่านั้นเอง
หกร้อย ขวดก็มีแบรนด์ติดขวดได้แบบนี้แล้ว
หกร้อยขวดคุณสามารถทำแบรนด์ของตัวเองได้
โอ้โฮ
นะครับอ่าอันนี้เราขออย.ให้ด้วยมาเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรกันบ้าง
อืม
เราไม่ได้ขายแต่ packaging แต่เราขายเป็น solution เพราะนั้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยร้านอาหารจะอยากมี packaging ที่ดูสะอาดปลอดภัยนะครับ
อืม
แล้วก็เหมาะกับการส่ง Delivery นะครับเราก็มี solution ของเครื่องซีลนะครับ เมื่อก่อนเครื่องซีลเราจะซีลอาหารแบบเหมือนข้าวกล่องที่ออกมาจาก
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น เงี้ยต้องลงทุนโหเป็นเครื่องจักรใหญ่ๆ
อือฮึ
แต่ว่าเรามีเครื่องจักรขนาดเล็กที่เป็น home use ลงทุนประมาณ
อืม
สี่หมื่น บาทเครื่องนี้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้ฝา
อืม
พอไม่ต้องใช้ฝาต้นทุนของผู้ประกอบการลดลง
อืม
ใช้ประมาณสัก สามสี่ เดือนเนี้ยก็ break even แล้วคืนทุนได้แล้ว แล้วก็ประหยัดไปยาวๆ
อือฮึ
นะผมซีลให้ดูเลยไหมฮะอ่าลองวางตรงนี้ปุ๊บ
อืม
ดันเข้า ครับโยกคันโยกนะครับ รอแป๊บเดียว เสียงซื้อคือเสร็จเรียบร้อยแล้วดึงออกมา
โอ้โฮ ง่ายมาก ๆ เลยอะค่ะ
อันนี้คือถาดที่ซีลเรียบร้อยนะครับนะฮะถ้ามีอาหารข้างในเนี่ยมันก็จะไม่หกแล้วก็ทำให้ เอสเอ็มอี
แบบนี้เลย
มียกระดับอาหารของ Food Delivery ได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดผู้ประกอบการเนี่ยที่ทำธุรกิจร้านอาหารสนใจอยากจะสั่งซื้ออะทำไงได้บ้างอะคะตั้ม
ก็ง่ายๆเลยครับ สมัยนี้พวกเราซื้อของออนไลน์กันสะดวกรวดเร็วอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
ก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดสแพ็ค ดอท คอม ดี อี แซด พี เอ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมาเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้
อืม
นะครับ เราก็จะมี packaging ให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะฮะ กล่องอาหารแก้วกาแฟขวดน้ำ มีหลาย cat มากๆ ตามที่ผมเล่าเมื่อสักครู่เลย
อือฮึ
ถ้าเกิดเราสนใจอยากจะพิมพ์โลโก้นะครับ เราก็สมมติเข้าไปที่เมนู แล้วก็อยากจะพิมพ์โลโก้ กดไปที่แก้วกาแฟพิมพ์โลโก้
ซึ่งแก้วกาแฟเริ่มต้นที่ หนึ่งพันชิ้นอ่า
หนึ่งพันชิ้นถ้าจะพิมพ์โลโก้
อย่างที่บอกนะคะ
เข้ามาบนหน้าเว็บนะครับ แล้วเราก็มาดูว่า reference งานมีงานแบบไหนบ้าง
พอดูเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกว่ารูปแบบการพิมพ์เนี่ย เราอยากจะพิมพ์หนึ่งจุด พิมพ์รอบแก้ว หรือทำเป็นปลอกสวมแก้วก็สามารถทำได้
สมมติว่าเลือกแก้วพิมพ์หนึ่งจุด จะพิมพ์หนึ่งสีหรือพิมพ์สองสีอ่าแล้วก็ดูจำนวนชิ้นได้เนี่ย
เริ่มต้น หนึ่งพัน ชิ้น นะครับจะบวกอีก หนึ่งจุดสอง บาทเป็นค่าพิมพ์ ถ้าจำนวนมากขึ้น สามพัน ชิ้น ห้าพัน ชิ้น หมื่น ชิ้นนะครับก็ราคาก็จะลดลงก็ประหยัดต้นทุนได้มากขึ้น แล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์นะครับของร้าน
ที่เป็นโลโก้
ลงบนแพลตฟอร์มได้เลยเราก็จะผลิตไฟล์ให้คุณตามนั้น หรือว่าถ้าเกิดอยากจะออกแบบใหม่เราก็มีทีมดีไซเนอร์ที่ช่วยออกแบบให้ สั่งซื้อสินค้าเนี่ยครบ ห้าพัน บาท
อืม
คุณได้รับสิทธิ์ออกแบบฟรีทันที ก็เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ Despack เรานำเสนอ Despack เราขายความครบ ความครบเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่ packaging หลากหลาย แต่ความครบมันไปถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้ร้านอาหาร
อือฮึ
สามารถมีตัวตนในจำนวนที่ไม่เยอะ สามารถเข้าถึง packaging แต่รูปแบบได้สร้างเอกลักษณ์ของร้านตัวเองได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราสามารถยกระดับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เมืองไทยให้แบบมี packaging ที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นที่จดจำของลูกค้าได้
และนี่ก็คือ Despack นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของบูธสินค้าที่เป็นผู้ประกอบการเนาะที่ตอบโจทย์ในด้าน Food Packaging Solution อย่างแท้จริงค่ะ